ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก บางกอกกลาส เอฟ ซี บุกเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี
บี จี โกนี้ครับเราพาทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีครับ ไปชมเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก เจ้าบ้านครับราชันมังกรราชบุรีมิตรผลเปิดบ้านต้อนรับทางด้านเดอะแรบบิทบางกอกกลาส เอฟ ซี ครับ เกมในเลกแรกครับเป็นทางด้าน บี จี เปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผลมาได้หนึ่งต่อศูนย์ครับจากประตูชัยของทางด้านโกรันซูบาร่า กลับมาลงสนามในนัดนี้ครับทางด้านพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์ครับ กองกลางกัปตันทีมในเกมนี้ครับ เดินนำลูกทีมนี่ไปสัมผัสมือกับผู้เล่นของราชบุรีก่อนเริ่มทำการแข่งขันครับ ราชบุรีเจ้าบ้านวันนี้ก็ส่งทางด้านประหยัดบุญญาครับกัปตันทีมรวมไปถึงยอนโอเบรกอนครับ กองหน้าชาวโคลอมเบียนำทัพในเกมนี้ส่วนทางด้าน บี จี ของเรา ได้โกรันเยนโควิดรวมไปถึงเชอรี่เอกพันธ์นิรเสนครับ คัมแบ็กออกซ้ายเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง กัปตันนิวของทั้งสองทีมครับประหยัดกันทางด้านพีรพงศ์ เคยเล่นร่วมกันในทีมนครปฐมนะครับสำหรับทั้งคู่ แล้วก็โกรันเยโควิดครับ กองหน้าชาวฝรั่งเศส วันนี้เนี่ยเป็นหัวหอกตัวหลักของ บี จี เลย เริ่มเกมครับเป็นทางด้านราชบุรีเจ้าบ้านเนี่ยเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนครับ และจังหวะนี้ครับ เป็นจังหวะที่โกรันครับตัดบอลได้ก่อนเฮนรี่โจเอลและตวัดเปิดเข้ามาหน้าประตูลูกนี้ไม่มีเพื่อนร่วมทีมเข้ามาเติมครับ แม่จังหวะนี้น่าเสียดายครับ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นทางด้านราชบุรีครับได้ลุ้นเหมือนกันครับ จังหวะนี้เป็นทางด้านพงศกรจันหอมครับ พยายามซัดด้วยซ้ายแต่ยังเบาครับเข้ามือกฤษณะกลันกิน ป้องกันไม่ได้ แล้วถึงนาทีสิบแปดครับบางกอกกลาสเนี่ยเกือบที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนมันจังหวะยิงของโกรันเนี่ย ผ่านมือกฤษเข้าประตูไปแล้วครับแต่เจ้าตัววิ่งไปดีใจนี่ครับ สุดท้ายเห็นจังหวะยกธงล้ำหน้าของผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ พลาดการได้ประตูขึ้นนำไปอีกครั้งสำหรับทางด้านบางกอกกลาส จังหวะฟรีคิกเปิดลุ้นเข้าไปจังหวะนี้ของทางด้านสุภเสกมาเข้าทางทางด้าน ฟลาเวียนนะครับแต่ก็ยังไปตรงตัวของกฤษครับเบาไปครับจังหวะยิงของฟลาเวียน ราชบุรีได้ลุ้นจากฟรีคิกครับอัตพงษ์หนูพรหมเปิดเข้าไปจังหวะนี้เนี่ยครับ เข้าไม่ถึงเลยครับ เป็นทางด้านโชเซ่หลุยส์กอเดโรกับทางด้านยอนโอเบรกอนครับ สองตัวรุกชาวต่างชาติของราชบุรีที่เข้าชาร์จพลาดไปรวมไปถึงจังหวะนี้โอเบรกอนหลุดไปก็ยังมีประวินวัฒน์ครับ มาซ้อนเป็นตัวสุดท้ายเคลียร์หลังไปได้ วันนี้ก็ยังแผงฤทธิ์ไม่ออกนะครับสำหรับยอนโอเบรกอน บอลจังหวะรุกของทางด้าน ราชบุรีได้ลุ้นครับจังหวะยิงของอัตพงษ์หนูพรหมลูกนี้แต่กฤษณะก็ยังไม่พลาดครับ ช่วงท้ายเกมในช่วงแรกนี่จังหวะเปิดของรัตนะครับเปิดลุ้นเข้าไปจังหวะนี้ครับ ได้โมงครับแต่ก็ยัง ออกหลังอีกครั้งครับสำหรับทางด้านลูกโหม่งของโชเซ่ลุยส์คอเดโร คอเดโรคนเดิมเปิดเตะมุมมาจังหวะนี้หลุดไปถึงนี่ครับโพสกรจันหอม อยู่โล่งๆคนเดียวเลยครับ แต่แปรนี่ต้องบอกว่าน่าผิดหวังครับ หลุดเสาหลังไหมครับ จบครึ่งแรกครับยังไม่มีทีมไหนทำประตูกันได้ครับ ราชบุรีเนี่ยยังเสมอกับบางกอกกลาส เอฟ ซี อยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ ครึ่งหลังบางกอกกลาสได้ลุ้นก่อนเลยครับจังหวะเปิดของทางด้านกรกฎ บอลลึกมาถึงอุกฤษชกทิ้งออกมาครับ โอ้โห เปิดเกมรุกเข้าหาทีมเจ้าบ้านก่อนเลยครับรวมไปถึงจังหวะนี้ครับ เป็นจังหวะเปิดพิรพงศ์ครับบอลหลุดมาแล้วฟลาเวียนครับนี่ครับ พยายามจะยิงดีดๆครับ บอลไปชนเสานะพลาดการได้ประตูขึ้นนำไปอย่างน่าเสียดายครับสำหรับทีมเยือนบางกอกกลาส จังหวะลุ้นอีกครั้งครับเตะมุมสุเสกเปิดเข้ามาลูกนี้ได้หมูก็ยังไม่ตรงกรอบครับ เป็นโกรันเดโควิดครับ วันนี้ก็ยังหาช็อตยิงจังๆไม่ได้เหมือนกันจังหวะนี้ครับได้ยิงครับ เป็นทางด้าน เอ่ออัตพงษ์หนูพรหมนะครับ เป็นจังหวะฟาวไปก่อนแล้วครับก่อนที่บอลจะชนเสาได้ออกหลัง บอลบุกของ บี จี ได้ลุ้นเหมือนกันครับจังหวะนี้ แต่ลูกยิงของโกรันเยโควิชก็ยังเบาไปครับอุกฤษนี่รับได้ไม่ยาก จังหวะฟรีคิกของราชบุรีเปิดเข้ามาลูกนี้ก็ยังไปที่เสาแรกครับ จังหวะเปิดของทางด้านโรเซ่ลุยส์กอเดโรคนเดิม หลังจากนั้นเนี่ยได้บุกอย่างต่อเนื่องครับอัตพงษ์หนุพรหมได้ล้มตัวยิงก็ยังเบาครับจังหวะยิงของทั้งสองทีมต้องบอกว่าถึงแม้จะมีโอกาสครับแต่มันยังไม่เข้าเป้าจังๆครับ ฟรีคิกเปิดลุ้นเข้าไปจังหวะนี้ได้หนุนขึ้นมาโมงครับ คนนี้เป็นโกรันซูบาร่าครับ ถือว่าจังหวะการเข้าทำของทั้งคู่ยัง ขาดขาดกันเกินไปนะครับ และลูกนี้เป็นทางด้านดักลาสคาโดโซ ที่เปลี่ยนตัวลงมาแทนโอเบรกอนในช่วงข้างหลังครับ ยิงไม่เข้ากรอบ บอลบุกของทางด้าน บีจีและจังหวะนี้ตวัดกลับมาสอดเข้ามาเรียบร้อยครับหนึ่งต่อศูนย์เลยครับ เป็นธีรเทพวิโนไทยครับโอ้โห ต้องบอกว่าเปลี่ยนตัวลงมาในช่วงท้ายครึ่งหลังครับ และนี่ครับท่าประจำตัวของเขาโอ้โห ถ้าพกหวีลงไปในสนามนี่คงจะชักขึ้นมาหวีเลยครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ ต้องเรียกว่าช็อกกองเชียร์เจ้าบ้านครับ จังหวะนี้สุภเสกล็อกหนึ่งจังหวะต้องบอกว่าหลังหักไปเลยครับ และเป็นทางด้านธีรเทพนี่สอนขึ้นมา ที่บริเวณแถวสองครับไม่ล้ำหน้าครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับยอมรับสภาพเลยครับทางด้านแนวรับของราชบุรีมิตรผล โอ้โห เป็นช่วงท้ายเกมแล้วด้วยครับจังหวะยิงของลีซอร์ แน่ ต้องบอกมีสับหนึ่งทีก่อนจะหวีนะครับจังหวะยิงของลีซอร์ หนึ่งต่อศูนย์ครับ บางกอกกล๊าส เอฟซีขึ้นนำทางด้านราชบุรีมิตรผล หลังจากนั้นนี่เราบอกว่าเจ้าบ้านนี่ดาหน้าบุกเลยครับ จังหวะยิงของรัตนะลูกนี้ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ห้องเครื่องของทางด้านทีมเจ้าบ้าน รวมไปถึงจังหวะนี้ บี จี มีโอกาสได้ประตูที่สองเหมือนกันจังหวะยิงของทางด้านธนาสิสิริพลาครับเจ้าเต๋าดินโย ช่วงท้ายเกมต้องเป็นช่วงที่บีบหัวใจครับแต่สุดท้ายก็ไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมเนี่ยบางกอกกล๊าส เอฟซีบุกไปเอาชนะราชบุรีมิตรผลได้หนึ่งต่อศูนย์ครับ
ก็เป็นสามสามแต้มที่ที่ ที่มีคุณค่านะครับในการที่ออกมาเยือนและได้แต้มสำคัญตรงนี้นะครับ ก็ต้องชมผู้เล่นเราที่ อดทนได้ดีในช่วงครึ่งแรกแล้วก็ในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับก็มาเสียสมาธิในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายนะครับ ก็ เรามีโอกาสที่จะ ยิงประตูได้ครึ่งหลังก็มีมีน้อยด้วยนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าผู้เล่นเราสามารถที่จะ เล่นได้ตาม แท็กติกแล้วก็อดทนในการเล่นกับคู่ต่อสู้ได้ดี ก็คิดว่า นฤทธิ์คงจะกลับมาได้ในแมตช์หน้านะครับคงไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย ครับก็คงจะต้อง เน้นในเรื่องของการมีสมาธิ รับ pressure จาก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ต่อไป
ร้องตะโกนให้คนของเรา ให้ออกมารวมพลัง ออกมาเชียร์ด้วยกันดังๆ yeah ร้องตะโกนให้ทีมของเรา ที่จะแข่งสุดหัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย yeah เสียงมีเท่าไร ก็ร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ บี จี เอฟ ซี เราจะเอาชนะ เราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุ